สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมคุณน้อยอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่เฮาเคยมาเยี่ยมเพิ่นนะครับ คลิปก่อนก็คือการอ่าเลี้ยงหมูกับการเลี้ยงเป็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจะสังเกตได้นะครับเพิ่นใส่พื้นที่บ่หลายนะครับ ในการเฮ็ดเกษตรหม่องนี้นะครับก็สามารถสร้างรายได้ให้เพิ่นได้นะครับ เดี๋ยวต้องถามเลยนะครับ มาเฮ็ดอ่าหม่องนี้นะครับใส่พื้นที่บ่หลายเป็นจังไดเรื่องรายได้
รายได้รายได้ดีแฮงค่ะ เพราะว่าเฮาก็ใช้พื้นที่น้อยนำเนาะรายได้ประมาณหมื่นกว่าบาทต่อเดือนค่ะ
ครับ หมื่นกว่าบาทต่อเดือนรายได้หม่องนี้มามาจากไสแน่
แม่น มาจากการเลี้ยงเออเลี้ยงจากการขายหมู
ครับ
ค่ะ หมูเฮาเลี้ยงบ่โดนหมูเฮาเลี้ยงขายเป็นหมูหมูน้อยค่ะ หมูส่งร้านร้านหมูหัน
อืม
แล้วก็ขายออนไลน์
อ๋อ
ส่วนเป็ดก็เลี้ยงแค่อายุที่อยู่ที่ประมาณสามเดือน
สามเดือน
เริ่มเริ่มขายตั้งแต่เจ็ดสิบห้าวันถึงสามเดือน
ครับ
สำหรับปัญหาที่ที่เกิดขึ้นในการในการที่เฮาเอ่อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูก็คือปัญหาเกี่ยวกับกลิ่น
ครับ
แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับแมลงรบกวนแต่สมมุติลูกค้าที่เพิ่นมาซื้อเพิ่นมาเห็นเรื่องสุขอนามัยในการอ่าเฮ็ดปศุสัตว์ของเฮานี่เพิ่นก็บ่บ่อยากเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่ามาซื้อค่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เฮาก็ได้ปรับเปลี่ยนระบบการเอ่อการเลี้ยงใหม่
ครับ
โดยการที่ แต่ก่อนเฮาใส่พวกยาฆ่าเชื้ออย่างธรรมดามาฉีดมันก็บ่ได้ผลอิหยัง
ครับผม อ๋อบ่ได้ผลบ่ครับ
แม่นค่ะในการที่สิมาช่วยดับกลิ่นสิคอยไล่แมลงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาเฮาได้ตัวช่วยตัวใหม่ซึ่งเฮาการเอ่อโฆษณาในสื่อออนไลน์
อืม ครับ ครับ
เฮาก็เลยได้สั่งสั่งมามามาลองใส่เบิ่งในฟาร์มค่ะ
ครับ ครับ
มาทดลองใส่เบิ่งในฟาร์มซึ่งมันได้ผลดีแฮงซึ่งเฮาใส่อยู่ประจำค่ะนี่ค่ะนี่เฮาก็มามาพ้อจุลินทรีย์ดับกลิ่นไมโครเบส
อืม ครับ ครับ
อันนี้ค่ะที่เราใส่ประจำในฟาร์มเลยตอนนี้ค่ะ
อืม
ช่วยในการดับกลิ่นช่วงแรกอ่าซึ่งตอนแรกนี่เขาใส่เป็นพวกอ่าสารเคมีแต่มันก็อย่างเป็นอันตรายกับสัตว์เนาะ
ครับ อ๋อ
ที่มันเป็นสารเคมีเขาก็มันก็บ่ตอบโจทย์ปานใดแต่ว่าจุลินทรีย์ดับกลิ่นอันนี้
ครับ
ตอบโจทย์เฮาดีๆแฮงเฮาใส่เทื่อแรกนี่ก็คือว่าบ่มีกลิ่นเลยค่ะ
อืม
บ่มีกลิ่นแล้วก็ต่อใส่ไปเรื่อยๆแมลงวันก็เริ่มลดลงแล้วสัตว์เฮาก็สุขภาพดีขึ้นกินอาหารได้ดีขึ้น
ครับ โอ้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นะ
อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เนาะ
ตอบโจทย์แฮงค่ะแม่น
ตอบโจทย์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่าคอกคุณหน่อยนะครับ ถึงแม้จะเป็นคอกคอกหมูนะครับ แบบเขาเอิ้นว่าเฮาเฮาเฮาเลี้ยงนี่แบบหมูหลุมเนี่ยเนาะ
แม่นค่ะแบบ
แบบแบบแบบหมูหลุมเพราะว่าเฮาเลี้ยงกับพื้นดินเนาะ
หมู จ้ะ
กินบ่มีนะครับหลายๆหม่องหลายๆบอนเนี่ยก็สิสิมีกลิ่นนะครับ แต่ว่าของคุณหน่อยนี่บ่มีกลิ่นนะครับแมลงวันนี่ก็แทบจะบ่มีเลยนะครับก็อาจจะมีแน่แต่ว่ามันบ่หลายแต่กี้หลายแห้งบ่ได้ยินข่าวว่าหลายแห้ง
หลายแฮงค่ะหลายแฮงแบบคือหมูนี่ บ่เอ่อมันพักผ่อนบ่ได้ค่ะมันมันมันมารบกวนมาเกาะหน้าเกาะหยังจั่งซี้ค่ะมันมันหลายแรง
อืม ครับบัดนี้มันผลผลเสียเป็นจั่งใดแหน่ตอนนั้น
เฮ็ดให้หมูบ่ค่อยบ่ค่อยได้พักผ่อนเนาะแล้วก็มันก็
ครับ
เอ่อสุขภาพมันบ่ค่อยดีมันก็บ่ค่อยบ่อยากอาหารโตช้าด้วย
อ๋อ โตช้า
แม่นค่ะ
ได้ยินข่าวว่ามันท้องเสียท้องหยังก็มีแต่ช่วงนั้น
ใช่ค่ะมีท้องเสียมีหยังนำ
อืม แล้วก็มาพ้อตัวนี้ก็รู้สึกว่าตอบโจทย์อยู่นะครับจุลินทรีย์ดับกลิ่นไมโครเบสเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปพ้ออยู่จั่งใดก่อน
อ่าที่แรกสั่งมาจากสั่งมาจากเอ่อออนไลน์ค่ะ
ซื้อออนไลน์เนาะ
มาทดนะคะมามามาทดลอง
มาทดลอง
ทดลองใส่ในฟาร์มค่ะ
ครับก็เห็นผลตั้งแต่ที่แรก
แม่นค่ะ
นะครับ อันนี้คืออ่าฟาร์มคุณหน่อยนะครับ เรื่องบริหารจัดการฟาร์มครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าเดี๋ยวต้องถามคุณหน่อย วิธีใส่คุณหน่อยใส่จั่งใดก่อนใส่ยากบ่
อันนี้เราใส่ผสมน้ำค่ะแล้วก็ฉีดพ่นเลยค่ะฉีดพ่นใน
ครับ
ให้ถือตัวหมูตัวเป็ดได้เลยค่ะบ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์
อืม ครับ
ชีวภาพ
บ่แม่นสารเคมีเนาะ
บ่แม่นสารเคมีค่ะแม่น
เนาะเพราะว่าเห็นคุณหน่อยเพิ่นฉีดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นหน้ากงหน้ากากก็บ่ได้ใส่นะครับสำบายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่คุณหน่อยเพิ่นเลือกใส่เพราะว่าเพิ่นว่าเป็นบ่เป็นอันตรายเนาะ
แม่นค่ะ
กับคนนะครับกับคนกับสัตว์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราสิเบิ่งคุณหน่อยเพิ่นอ่าฉีดพ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับฉีดพ่นภายในคอกของเพิ่นนะครับว่าเพิ่นใส่แล้วเป็นจังไดแน่นะครับเดี๋ยวเราจังสิมา สรุปกันนะครับกับคุณหน่อยว่าใส่แล้วใส่ต่อเนื่องแล้วผลดีขนาดไหนนะครับได้ผลดีขนาดใด ดีครับผม นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเตรียมตัวสีฉีดพ่นแล้วนะครับ หลังจากที่พักไว้สามสิบนาทีนะครับทั้งหนึ่งเนี่ยเขาฉีดได้โดนบ่ครับเนี่ย
สะถังหนึ่งฉีดได้ประมาณสามถึงสี่เทื่อค่ะ
สามที่สี่
ยี่
สี่เถื่อ
ค่ะยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
ค่ะเพราะว่าพื้นที่ของเรามันบ่กว้างค่ะแม่น
อ๋อเขาก็เก็บไว้
ใช่ค่ะที่เหลือก็เก็บไว้ใส่รอบต่อไปได้ค่ะ
ใส่รอบต่อไปได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือคุณหน่อยนะครับ เพิ่นสี ฉีดพ่นนะครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ชมนำนะครับ วิธีการฉีดพ่นของเพิ่นนะครับ ฉีดเป็นจังไดแน่หน้ากากบ่ต้องใส่เลยนะครับฉีดดี เป็นจังไดว่าคือจังว่าอุ้ยหอมหอมมาสั่นวะ
กลิ่นกลิ่นหอมแรงค่ะกลิ่นหอมคือเอ่อเขาเรียกหยังธรรมชาติ
อ๋อกินหอมแบบธรรมชาติอืมอันนี้ส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้คุณหน่อยมั่นใจแม่นบ่
ธรรมชาติแม่นค่ะ แม่นค่ะ
มั่นใจมันบ่เหม็นคือสารเคมีเนาะ
แม่น
นะครับเฮ็ดให้คุณหน่อยมั่นใจนะครับ
ถ้าสารเคมีเขาก็แสบคอไปล่ะ
แสบคอแม่นบ่
แม่น
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวให้คุณหน่อยเพิ่นฉีดพ่นครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบส ช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร